สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาใส่เบ็ดโฟมนะครับ ยังไม่ได้มัดมาเลยนะครับ ก็มามัดไปใส่ไปเนี่ยแหละครับ <laughs> 50 อันนะครับ เนี่ยหมายของเราก็เป็นแม่น้ำวังนะครับ น้ำขึ้นมาใหม่ๆ ปลามันขึ้นมาเล่นน้ำใหม่ครับ จะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ติดตามลุ้นกันยาวๆไป ก็คืนนี้ว่าจะพามายามนะครับ ว่าจะเดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง <laughs> ไปครับ นี่มัดได้ละหนึ่งอัน ใส่ไปมัดไปนะครับ อาจจะช้าหน่อย เตรียมไฟมาด้วยครับ กลัวค่ำ มาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งกว่าหน่อยๆนะครับ เรามายามเบ็ดโฟมของเรากันนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ยามนะครับ แต่ได้ยินเสียงปลาขึ้นกินดีมากเลยครับ ตอนใส่ ก็เลยอดใจไม่ไหวมายามสักหน่อย ติดตามครับท่านผู้ชม อันนี้สายเบ็ดตึงๆนะครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นด้วยกัน โอ้ ปลาไหลครับท่านผู้ชม ปลาไหล ปลาไหล เห็นตัวเลยครับ เห็นตัวเลย ปลาไหล นี่ครับท่านผู้ชม นี่ ปลาไหลครับ ตายหรือเป็น ไหลตายแล้วครับ นี่ครับ แต้มแรกเรามาแล้วปลาไหลไซส์สวยครับ กดได้อยู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นับหนึ่ง ลงไป เสียงปลาขึ้นกินเยอะนะครับนี่ แต่ยังไม่ได้ตัวเลย ยามมาหลายอันแล้วนะครับ เลยครึ่งแล้วนะครับ เรามาลุ้นอันนี้ด้วยกันนะครับ นี่ สายตึงนะครับ ผมยังไม่รู้ปลาอะไร ล้วงไปครับ ยังไม่เห็นตัวปลา ปลาอะไรนะครับ โอ้เบาละ เบาละไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับท่านผู้ชม ปลา ใหญ่ด้วย อันนี้สายตึงมากครับท่านผู้ชมปลาลากเข้าป่าเลย ลุ้นครับลุ้นครับ แต่ผมเดาว่าปลาไหลนะ ดึงแรงขนาดนี้ ปลาไหลเห็นหางแล้วนู่น เห็นหางแล้วครับท่านผู้ชม ปลาไหลครับ ปลาไหลปลาไหล ครับลากเบ็ดผมนี่ นี่ครับแต้มที่สองของเราปลาไหล ไซส์เท่าตัวแรกเลยนะครับท่านผู้ชม ปลาไหลครับ โอเค กินเบ็ดผมมิดด้วยนี่ เอาไปอย่างนี้เลยเพราะว่าผมเตรียมเบ็ดมาเปลี่ยนอยู่ เตรียมเบ็ดมาเปลี่ยนอยู่ครับ แต้มที่สองลงไป นี่ครับท่านผู้ชม ปลานี่ครับปลากินนะแต่ผมยังไม่รู้ปลาอะไรลุ้นด้วยกันครับ แต้มที่สามจะมาหรือเปล่าเรามาลุ้นกัน ปลาดุกครับท่านผู้ชมปลาดุก นี่ครับท่านผู้ชม ปลาดุก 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 <laughs> นี่ครับ ปลาดุกไซส์งามๆ เลย เดี๋ยวล้างน้ำก่อน แต้มที่ 3 มาแล้วครับ ปลาดุกไซส์สวย ผมไม่ปลดนะครับ กลัวเงี้ยงมัน เดี๋ยวไปเอาออกที่บ้านเลย นับสามครับ ดำดิ่งลงไปข้างล่างเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ เรามาลุ้นด้วยกัน พาไปไกลมาก ผมเดาว่าปลาไหลนะครับ ไม่รู้มีหนามหรือเปล่า มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่ปลาไหลนะครับ ปลาดุก ตัวเท่าตัวแรกเลยครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ผมเปิดปิดไฟให้ดู นี่ปลาดุกไซส์สวยครับ เท่าตัวแรกเลย แต้มที่ 4 ของเราครับ เฮ้ย อย่าสะบัดมาใส่หน้ากูนะ นี่แต้มที่ 4 ลงไปแล้วครับ นี่ผมเตรียมเบ็ดมาท่านผู้ชม ผมเตรียมเบ็ดมาเปลี่ยนครับ เหยื่อผมก็เตรียมมาเยอะครับวันนี้ เรียบร้อย ใส่ไว้เหมือนเดิม เอาไว้ลุ้นตอนเช้า หย่อนลงไป เรียบร้อยครับ นี่ อันนี้สายตึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่ออันนี้ก่อน ตรงนี้ใส่ไว้สองอัน นี่ใส่ไว้สองอันครับ อันนี้อย่าเพิ่งเอาลงไป แขวนไว้ก่อน แขวนไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเกี่ยวผมตอนล้วงปลา ไว้ตรงนี้ นี่ครับ มันตึงไปไกลมากเลยนี่ นู่น หนามด้วย โอ้โห ล้วงยากครับ หนาม นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมล้างก่อน <laughs> ไม่ใช่หลุดตอนล้างนะ <laughs> โอ้ FC ผมมายืนดูด้านบนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เกือบหลุดเลย เกือบหลุดเลยครับตัวนี้ ปลาดุกไซส์สวย ใหญ่กว่าไอ้สองตัวที่แล้วนะครับ นี่ติดอยู่นิดเดียวครับ มุมปาก เนี่ยหลุดแล้ว ดิ้นแรงด้วย นี่ติดถุงปลาผมอยู่ เรียบร้อยครับ ยามเบ็ดหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม สรุปปลากันครับ น่าจะ 4-5 ตัว เดี๋ยวผมเทออกมาให้ดู ปลาไหลสองตัว ปลาดุกกี่ตัวจำไม่ได้นะครับ นี่ครับปลาไหลผม ยังสดๆ อยู่เลยนะครับ เพิ่งตายยังสดๆ อยู่เลย ไหลสองตัวเท่ากันเลย ปลาดุกนะครับ นี่ครับ ปลาดุกสาม นี่ ปลาดุกสาม ปลาไหลสอง ห้าตัวครับ ยามเบ็ดแมงกะชอน เบ็ดโฟมเหยื่อแมงกะชอน 50 หลัง ห้าตัวครับ คืนนี้ยามรอบเดียวนะครับ แล้วก็มายามด้วยกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นด้วยกันครับ คืนนี้ฝันดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม เช้าแล้วนะครับ เราไปเก็บเบ็ดโฟมกันนะครับ ปลากินครับท่านผู้ชม อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลากเข้าไปในป่านู่น ได้ลงน้ำนะครับผม อยู่ครับ มันสู้มือผมอยู่ น้ำอ่ะ ใจเย็นนะครับท่านผู้ชมหนามทั้งนั้นเลย นี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนปลาชะโอนครับ <laughs> ปลาชะโอน แต้มแรกมาแล้วครับปลาชะโอน น่าจะปลาไหลครับท่านผู้ชม นู่นน่ะ ลงไปใต้บาดาลนู่นน่ะมันดึงลงไปอะ โอ้โห เจอตัวแล้วครับ นี่ ปลาไหลไซส์สวยเลย ดึงลงไปใต้บาดาลนู่นครับไอตัวนี้ แน่นปึ๊กเลย กดได้เปล่า กดไม่ได้ครับแน่น ลงไปแต้มที่สองครับ หากินครับท่านผู้ชม โอ้ ดูสิปลาอะไร รู้นะครับปลาอะไร ปลาไหลแต้มที่สองครับ โอ้โห FC มายืนดูครับ น้องน้ำอ้อย ปลาอะไรไม่รู้นะครับ สายตึงมาก เดาว่าเป็นปลาไหลเหมือนเดิมครับ ขึ้นมาแล้ว ปลาไหลครับ แต้มที่สามสำหรับเช้านี้ โอ้โห ไซส์สวยนะเนี่ยปลาไหล ตัวเท่าๆกันหมดเลยทั้งตอนเช้าทั้งกลางคืน นี่ครับ เมื่อคืนตรงนี้ก็ได้ปลาไหลไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ เช้านี้เรามาลุ้นกัน อีปลาไปทางไหนเนี่ย ปลาไปทางนี้ เช้านี้เรามาลุ้นกัน ว่าจะได้อีกหรือเปล่า โอ้ ตอนเช้าเป็นปลาดุกครับ นี่ครับท่านผู้ชม เมื่อคืนปลาไหลเช้าปลาดุกครับ ตรงนี้ ได้ทั้งกลางคืนและเช้าเลย ออกละออกละ นี่ครับปลาดุกเช้านี้ ตายนะครับ ปลากินครับท่านผู้ชม น่าจะปลาไหลนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ไหม นี่ครับ ปลาไหลอีกแล้ว <laughs> ตัวสวยด้วยครับ ผัดเผ็ดแน่ๆครับ งานนี้มีผัดเผ็ดแน่ๆ ลงไป ได้ปลาไหลหลายตัวแล้วเนาะ กี่ตัวแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยไปนับกันดูนะครับ หมดแล้วครับท่านผู้ชม เรามานับกันว่าได้ปลาไหลกี่ตัว มาดูครับท่านผู้ชม ปลาไหลเยอะงานนี้ ตรงเนี้ย นี่ครับปลาไหลเต็มก้นถุงเลย เบ็ดโฟม50หลังเหยื่อแมงกะชอนนะครับ ปลาดุก1ตัว ปลาดุกตายครับ น่าจะกินรับหลังตอนเรามายามเมื่อคืนหน่อยเดียวเนี่ยพันหญ้าตายเลยกินนาน ชะโอน1ตัว ปลาไหลกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4ตัว ปลาไหล4ตัวนะครับท่านผู้ชม ปลาไหล4ตัว ปลาดุก1ตัวปลาชะโอน1ตัว แล้วก็เมื่อคืนเราได้ปลาไหลไป2ตัวเช้านี้4ตัว ก็งานนี้ได้ปลาไหลทั้งหมด6ตัวนะครับทั้งยามกลางคืนแล้วก็เก็บตอนเช้า แล้วก็ปลาดุก เมื่อคืนได้ไป3ตัวเช้าอีก1ตัว ก็4ตัว4ตัวกับปลาไหล6ตัวก็เป็น10ตัวครับแล้วก็ปลาชะโอนอีก1ตัว11ตัวครับเบ็ดโฟมเหยื่อแมงกะชอน50หลังผลงานถือว่าเข้าตากรรมการนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ